เตรียมตัวนะครับ อ่าดูนะครับ น้องครับ ข้อนี้เนี่ยสูตรลัดของมันก็คือเอาความยาวสองด้านมาบวกกันจบเลยครับ คำตอบข้อนี้คือเอาสิบแปดไปบวกสิบสองตอบเลยครับสามสิบจบ อ่าแค่นี้พี่ไม่ดีใจครับน้องรู้สูตรลัดแล้วแต่น้องไม่รู้ว่าทำไมมันคิดอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนที่พี่จะสอนข้อห้านะครับ ถ้าน้องเข้าใจสูตรลัดแล้วเนี่ยน้องเอาข้างหน้ามาบวกกันน้องตอบอะไรครับ ข้อหกเนี่ย b x y สูตรลัดของมันสิบสองบวกสิบห้าตอบครับ ยี่สิบเจ็ดครับ ข้อห้าตอบสามสิบครับข้อหกตอบยี่สิบเจ็ด แต่พี่ไม่ดีใจเลยถ้าน้องไม่รู้เหตุผลอ่ะแค่นี้พี่จะบอกเหตุผลให้ว่าทำไมมันถึงเป็นสามสิบเตรียมตัวนะครับ แต่เวลาน้องทำข้อสอบแน่นอนครับน้องน้องใช้วิธีลัดได้เลยเอาด้านทั้งสองด้านเนี่ยมาบวกกันได้เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ วาดรูปยากมาก อันนี้คือสัมผัสนะ ไม่ work เท่าไหร่ ตรงนี้สอง สิบแปด นี่คือโจทย์ครับ แล้วก็ไอ้สองเส้นนี้เนี่ยน้องช่วยทำลูกศรนิดนึงนะครับในรูปมันไม่มีหัวลูกศร สองเส้นนี้ต้องขนานกันนะครับ เหมือนกับข้อหกอ่ะ y x กับ c a n มันขนานกันน้องเห็นไหมครับ น้องๆครับเที่ยวนี้นะครับตรงนี้เนี่ย คือ O นะครับคือ O อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับคือ Z น้องน้องช่วยพี่หน่อยครับลากเส้นรัศมีขึ้นมา แบบนี้ครับ ลากขึ้นมา โอเคนะ แล้วน้องก็ช่วยพี่นะครับอ่าลากแล้วนะโอเค ได้นะ ทีนี้น้องลากเส้นขึ้นมาครับลากเส้นขึ้นมา อ่า ลากขึ้นมา ไอ้สองเส้นนี้จะยาวเท่ากัน เพราะเป็นรัศมี ขีดตามพี่นะครับตอนนี้ใครยังตามพี่ไม่ทันตามพี่ไม่ทันนะครับ สองเส้นนี้ยาวเท่ากันนะครับเพราะเป็นรัศมี อ่าเส้นนี้ลากเส้นขึ้นมาต่อครับ เส้นนี้ก็ยาวเท่ากันตอนนี้สามเส้นนี้ยาวเท่ากันหมดเลยเพราะเป็นรัศมีหมดเลย ทำความเข้าใจ แล้วน้องครับเท่านี้นะตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่จะต้องวาดให้มันฉากกว่านี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยด้วยนะตรงนี้ต้องลากประมาณแบบนี้ครับมันถึงจะดูง่ายอ่ะนี่ฉากครับ น้องลากไปหา โอ วาย อะครับน้องลากไปหา Y อะครับนะตรงนี้ เออ นะไอ้นี้โทษทีครับรูปพี่มั่วมาก ไอ้นี้เป็น E นะแต่อันนี้เป็น Y อ่ะ ลากให้ไปหา Y แล้วตั้งฉาก นะครับ รูปมันค่อนข้างเพี้ยนนิดนึงตรงนี้นะครับน้องครับอันนี้ก็ฉากอันนี้ก็ฉากฉากหมดเลย น้องครับไอ้สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมันเท่ากันทุกประการนะ สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยมันเท่ากันทุกประการ อ่า ทำไมถึงเท่ากันทุกประการครับ ตรงนี้เนี่ยให้น้องลากเส้นขึ้นมาอีก นะครับลากเส้นขึ้นมาอีก อ่าได้นะครับ เที่ยวนี้ตรงนี้อ่าได้ละเที่ยวนี้เนี่ยเขาจะพิสูจน์ครับว่าไอ้ตรงนี้ โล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  อ่าได้เลยครับ ตรงนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยยาวสิบแปดนะทั้งหมดนี้ยาวสิบแปด แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ ยาวสิบสอง เขาก็จะใช้ความรู้นะครับเรื่องความเท่ากันทุกประการเนี่ย พิสูจน์ นะครับว่าเส้นนี้เส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้ยาวเท่ากันเขาจะใช้ความรู้เรื่องความเท่ากันในการพิสูจน์ นะครับพอทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิบแปด แสดงว่าถ้าพี่เอาตรงนี้นะครับแล้วมาเพิ่มตรงนี้เข้าไป นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะยาวสิบแปดเช่นกัน นะครับน้องทำสัญลักษณ์นี้ลงไปนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยพอเขาลากขึ้นมาเสร็จขั้นตอนของการพิสูจน์ตรงนี้เนี่ยนะครับคงไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่ามันเสียเวลามากนะครับตรงนี้ถ้าพี่ทำสีม่วง นะครับสีม่วงตรงนี้ มันยาวทั้งหมดเนี่ยมันยาวสิบสองแต่ไอ้บริเวณสีม่วงตรงเนี้ย กับไอ้ตรงเนี้ยมันยาวเท่ากัน มันยาวเท่ากันมันจึงทำให้ตรงนี้เป็นสิบสองแล้วก็ตรงนี้เป็นสิบแปดนะมันจึงรวมกันแล้วได้สามสิบ นะอ่ะน้องทำสัญลักษณ์แบบนี้ลงไป ส่วนการพิสูจน์นี้คงไม่ลงรายละเอียดก่อนนะครับเพราะมันจะเสียเวลามากนะตอนนี้ทำโจทย์เยอะๆก่อน อ่ะตอบไปเลยนะครับทำสัญลักษณ์นี้ลงไปแล้วก็ ตอบว่าสามสิบนะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ ข้อนี้ก็ตะกี้เฉลยคำตอบแล้วนะครับ ก็จะเหมือนกันลากเส้นแบบนี้เหมือนกันเปี้ยเลย แล้วเราก็จะพิสูจน์ได้ว่าไอ้สองเส้นตรงนี้มันเท่ากัน มันจึงทำให้สามเหลี่ยม บี วาย เอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็จะเท่ากับยี่สิบเจ็ด อ่าเติมลงไปนะครับยี่สิบเจ็ด อ่าโอเคนะ จดลงไปก่อนนะครับส่วนขั้นตอนของการพิสูจน์เนี่ย เดี๋ยวค่อยมาสอนย้อนหลังอีกทีหนึ่งถ้ามีเวลานะคงจะยากนิดนึงแต่ว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันกระชั้นชิดมาก น้องๆครับเปิดหน้าต่อไป หน้าที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ อ่าถ้าเป็นอย่างข้อเจ็ดทำไง อ่าลองดูข้อเจ็ดนะครับ ข้อแปดนี้ใช้สูตรลัดได้นะครับข้อเจ็ดนี้จะทำยังไง เอ บี นะครับ A นี้หายไปนะไอ้ตรงมุมฉากอะเขียน A ลงไปด้วยนะครับ อ่าลองคิดดูครับข้อเจ็ด ส่วนข้อแปดนะครับใช้วิธีลัดเหมือนข้อสี่กับข้อห้าอ่าข้อห้ากับข้อหกนะครับ เอาลองดูครับ ทำความเข้าใจนะ สี่เหลี่ยมคางหมู ในระดับม.ต้น จะเกี่ยวข้องกับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัส ในม.ต้น ถ้าเห็น ถ้าเห็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยให้นึกถึงเรื่องพีทาโกรัส มันเป็นเรื่องที่มาคู่กัน น้องครับรูปอาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผล น้องน้องเขาต้องการหา เอ บี ใช่ไหมเส้นนี้ น้องลากเส้นความสูงอีกเส้นหนึ่งขึ้นมา แล้วน้องก็พีทาโกรัสเส้นนี้ครับ ลากขึ้นมาเลยครับ สมมุติว่ามันตั้งฉาก น้องครับจบแล้วครับจำได้ไหม ตรงนี้สามตรงนี้ก็อะไรสาม ตรงนี้สามตรงนี้ก็อะไรสามแปดลบสามเหลืออะไร เหลือห้าพีทาโกรัสตัวแม่ครับห้าสิบสองสิบสามคำตอบคือสิบสองจบ จบแล้วครับน้องตอบสิบสอง โอเค อ่าผ่าน ข้อแปด